สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15:30 น.ผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดเนื้อหาสาระข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจณช่วงเวลานี้พร้อมทั้งเคล็ดลับวิธีการดูแลตนเองให้แข็งแรงแล้วดูแลตนเองอย่างเดียวไม่ได้ค่ะจะต้องมีวิธีการดูแลคนที่คุณรักและคนในครอบครัวให้แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพมีอาการแบบนี้ถือว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรแล้วเราควรจะต้องดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหนติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ โซเดียมถือเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ร่างกายของเราขาดไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดได้รับมากเกินไปก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อสุขภาพเช่นกันเพราะฉะนั้นร่างกายของเราจะส่งสัญญาณเตือนเมื่อได้รับโซเดียมมากเกินไปอาการจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันค่ะโซเดียมทำหน้าที่ควบคุมสมดุลของเหลวในร่างกายรักษาความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติช่วยในการทำงานของประสาทและกล้ามเนื้อรวมถึงกล้ามเนื้อหัวใจตลอดจนการดูดซึมสารอาหารบางอย่างในไตและลำไส้เล็กค่ะแต่ถ้าหากว่าเราได้รับโซเดียมมากเกินไปจะส่งผลทำให้เรากระหายน้ำบวมความดันขึ้นไตทำงานหนักแล้วในระยะยาวก็อาจจะนำไปสู่โรคเรื้อรังเช่นความดันโลหิตสูงหัวใจหรือแม้แต่มะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะร่างกายของเราจะมีการส่งสัญญาณเตือนเมื่อได้รับโซเดียมมากเกินไปดังนี้ ปากแห้งคอแห้งรู้สึกกระหายน้ำมากกว่าปกติดื่มน้ำไปแล้วก็ยังรู้สึกปากแห้งรู้สึกกระหายอย่างไม่เคยเป็นเพราะความเข้มข้นของโซเดียมในเลือดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจะตรวจพบโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสและกระตุ้นกลไกกระหายน้ำทันทีเพื่อให้เราดื่มน้ำไปเจือจางโซเดียมในเลือดนั่นเองค่ะ บวมผิดปกติข้อเท้าจะดูใหญ่กว่าปกติสังเกตเห็นการบวมกดแล้วบุ๋มที่มือหรือหลังเท้ารู้สึกตึงที่บริเวณใบหน้าเพราะหลังจากดื่มน้ำลดความเข้มข้นของโซเดียมร่างกายของเราก็จะเริ่มการกักเก็บน้ำไว้มากขึ้นเพื่อรักษาสมดุลน้ำที่สะสมในเนื้อเยื่อหรือหลอดเลือดจะทำให้เกิดอาการบวมโดยเฉพาะที่มือเท้าข้อเท้าและใบหน้าค่ะ ความดันพุ่ง รู้สึกปวดหัวหลังจากที่กินอาหาร ความดันจะสูงกว่าปกติ มีอาการเวียนหัวเนื่องจากการบริโภคโซเดียมมากเกินไป ส่งผลทำให้หลอดเลือดกักเก็บน้ำ และทำให้ปริมาณเลือดในระบบไหลเวียนเพิ่มขึ้น ทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูง แม้ในคนสุขภาพดีอาจเป็นเพียงชั่วคราวนะคะ แต่ถ้าหากเกิดบ่อยครั้งก็จะเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพระยะยาวได้ค่ะ เหนื่อยล้าผิดปกติ รู้สึกอ่อนเพลียโดยไม่มีสาเหตุ ขาดพลังงานกระทันหัน ต้องการนอนพักบ่อยครั้ง ก็เป็นผลจากการที่ร่างกายดึงน้ำจากเซลล์เข้าสู่กระแสเลือดเพื่อปรับสมดุลโซเดียม ส่งผลทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย ก็จะเป็นอาการที่พบได้เร็ว เนื่องจากการเสียสมดุลน้ำในร่างกาย ส่งผลกระทบต่อพลังงานโดยตรงค่ะ ปัสสาวะบ่อยผิดธรรมชาติ ปัสสาวะออกมาก็จะมีสีเข้ม รู้สึกกระหายหลังปัสสาวะ เพราะเมื่อระดับโซเดียมในร่างกายสูงขึ้น ไตจะพยายามขับโซเดียมส่วนเกินออกทางปัสสาวะ การปัสสาวะบ่อยก็จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเร็ว เพื่อช่วยลดระดับโซเดียมในร่างกายค่ะ เมื่อร่างกายส่งสัญญาณเตือนว่ารับโซเดียมมากเกินไปแล้ว เราสามารถลดผลกระทบและปรับสมดุลร่างกายได้ โดยการดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อที่จะให้น้ำไปช่วยกระตุ้นการขับโซเดียมส่วนเกินผ่านปัสสาวะ และควรจะดื่มน้ำเปล่า หรือน้ำแร่ที่ไม่มีโซเดียมเพิ่มนะคะ กินอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงเพื่อให้โพแทสเซียมช่วยไปลดผลกระทบของโซเดียมต่อความดันโลหิตอาหารที่อยากจะแนะนำก็เช่นกล้วย อะโวคาโด มันหวาน ผักใบเขียว อย่างผักโขม คะน้า ลดโซเดียมในมื้อถัดไป โดยเลือกอาหารสดแปรรูปน้อย เช่น ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ไม่ปรุงรส หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง หรือซอสที่มีโซเดียมสูงค่ะ ออกกำลังกายเบาๆ การเคลื่อนไหวร่างกาย เช่นเดินเร็วหรือโยคะ ช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมผ่านเหงื่อ และกระตุ้นการไหลเวียนเลือดหลีกเลี่ยงการเติมเกลือหรือเครื่องปรุง งดเติมเกลือ น้ำปลา ซอสต่างๆในมื้อต่อไป และใช้สมุนไพรหรือเครื่องเทศเพื่อเพิ่มรสชาติแทนค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนช่วยทำให้ร่างกายของเราควบคุมสมดุลของเหลว และแร่ธาตุได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ออมสินแจกรางวัลใหญ่แห่งปี ใหญ่จริง แจกจริง รางวัลเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณ กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งใบสลากและดิจิทัล โค้งสุดท้ายลุ้นรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาท พร้อมลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ เรื่องราวที่เราประสบพบเจอในชีวิตประจำวันมีทั้งเรื่องใหญ่มีทั้งเรื่องเล็ก ถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่ส่วนใหญ่เราก็จะให้ความสนใจมากหน่อย พอเป็นเรื่องเล็กบางคนไม่ให้ความสนใจเลย ปล่อยปละละเลยทั้งที่เอาเข้าจริง ๆ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะคะ แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันว่าเรื่องเล็กอะไรบ้างล่ะ ที่สำคัญแล้วเราไม่ควรมองข้าม ลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผยสถิติการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวระยะไกล ยอดสะสม 4.95 ล้านราย ภายในระยะเวลา 5 เดือนของปี 2568 ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 16.70% โดยสร้างรายได้แก่การท่องเที่ยวไทยรวมมูลค่ากว่า 399,356 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นถึง 30.02% นางจิรวดีคุณทรัพย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรป อเมริกา ตะวันออกกลาง และแอฟริกา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดเผย ถึงสถานการณ์ปัจจุบันของตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกล จากโซนยุโรป อเมริกา ตะวันออกกลาง และแอฟริกาว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างความแข็งแกร่งอย่างมาก นับเป็นสัญญาณที่ดีที่ททท.ได้เห็นความต้องการและกำลังการซื้อที่สูงของนักท่องเที่ยว
เราเห็นโมเมนตัมของการเติบโตตลาดระยะไกลเนี่ยจากปีที่แล้วคือ 2024 มาอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะภูมิภาคของตลาดระยะไกลที่ทำ New High ในปี 2024 เนี่ยคือภูมิภาคยุโรปนะคะ แล้วก็ทาง GCC Country ทั้งหมดก็คือตะวันออกกลางนะคะ ดังนั้นเนี่ยปีนี้เราก็ถือว่ามันเป็นโมเมนตัมที่ต่อเนื่องที่ตลาดระยะไกล ซึ่งเราเห็นแนวโน้มแล้วล่ะค่ะว่า ถ้าพูดถึงเป้าก่อนนะคะ ในปีนี้เนี่ยตลาดระยะไกลเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ 1.622 ล้านคนนะคะ อัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 8.50 ในส่วนของรายได้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 869,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็สัดส่วนเนี่ยก็จะเป็น 40% ของรายได้จากตลาดนักท่องเที่ยวต่างประเทศ อย่างตลาดที่เป็นตลาดใหญ่ใหญ่ๆของเราเนี่ยนะคะ ก็คือมี 5 ตลาดใหญ่ก็คือประกอบด้วยรัสเซียนะคะ UK ฝรั่งเศส อเมริกา แล้วก็เยอรมนี ตลาดยุโรปเติบโตได้ดีเนี่ยก็คือเรื่องของ airline ที่มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็โดยรวมภาพรวมของตลาดระยะไกลก็คือยังเติบโตต่อเนื่องค่ะ เราต้องการที่จะนำ strategy ในเรื่องของการเพิ่ม first visit คือนักท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ตลาดในการที่จะไปใช้ในตลาดกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นการไปทำตลาดในเมือง ใหม่ๆของประเทศนั้นๆของตลาดนั้นๆ ในส่วนของการดูแลนักท่องเที่ยวที่เคยมาประเทศเราแล้วในกลุ่ม 5 ตลาดนั้นเนี่ยสิ่งที่เรานำเสนอก็คือเป็นกลยุทธ์ของการนำเสนอ Product ใหม่ๆของประเทศไทย อย่างเช่นเมืองน่าเที่ยวนะคะ combine ไปกับเมืองท่องเที่ยวหลักอยู่แล้ว คือเราต้องการที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น year round destination ก็คือสามารถเดินทางได้ทั้งปีนะคะดังนี้ในการเดินทางมาได้ทั้งปีเนี่ยค่ะมันก็จะมีกลุ่มตลาดที่ สนใจแล้วเราก็เห็นตัวเลขนะคะ ก็คือตลาด UK จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยเข้ามาเนี่ย ค่อนข้างที่ไม่ตกท้องช้างละตอนนี้ก็ตื้นขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ส่วนตลาดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสเปน อิตาลีนะคะ โดยเฉพาะ Middle East ซึ่ง Middle East ก็ปีที่แล้วก็เป็นตลาดหนึ่งที่ทำ New High เช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคหรือการทำตลาดในแต่ละตลาดก็จะมีความแตกต่าง Tailor Made ให้เข้ากับตัวพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวรวมถึงสินค้า Product ที่เราจะไปนำเสนอขายด้วยค่ะ การที่จะทำให้การท่องเที่ยวยั่งยืนเนี่ยคือเราต้องส่งมอบสินค้าและบริการที่มีคุณภาพให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะให้เขาติดใจบอกต่อหรือกลับมาเที่ยวซ้ำนะคะอันนั้นมิติของความยั่งยืน แต่สิ่งหนึ่งที่ททท.ทำมานานมากเนี่ยก็คือเรื่องของการส่งเสริม การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะคะเรามีการประกวดรางวัล Thailand Tourism Award มามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะเราเองซึ่งเป็นคนขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวแล้วก็มีการบริหารจัดการในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยที่คำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มิติของความยั่งยืนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะก็นอกจากตัว Product ที่เป็น Product หลักๆไม่ว่าจะเป็น ศิลปวัฒนธรรมนะคะหรือหาดทรายชายทะเล จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะนำเสนอก็คือเรื่องของ Service นะคะที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Wellness เรื่องของสปาไทยนะคะเรื่องของด้านอาหารซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย ไม่ได้เป็นจากมุมมองของเราคนไทยอย่างเดียวว่าอาหารเราแข็งแรงนะคะแต่ว่าเป็นเชิงประจักษ์ของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยว่าอาหารไทยเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมประสบการณ์นอกจากเขามาชิมหรือมารับประทานอาหารไทยแล้วก็ในการที่จะมาเรียนรู้ในการที่จะทำเมนูต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวในขณะเดียวกันเนี่ยทำให้ เขาได้ใช้จ่ายในตัวบริการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วมันก็จะช่วยกระจายรายได้ลึกลงไปด้วยททท.เองเนี่ยนะคะด้วยความที่เราเป็น marketing arm ของประเทศในเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ alert ในการที่จะเตรียมตัวนะคะโดยมีการทำโปรเจกต์ของททท.เนี่ย 2-3 โปรเจกต์สำคัญนะคะอันแรกก็คือเรื่องของ STG ซึ่งได้เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเป็นเครื่องมือหรือเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ยังไม่พร้อมที่จะไป apply ในการที่จะให้ หน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมารับรองเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะในการที่จะ certify ตัวเองเช็คตรวจสภาวะของตัวเองว่าอยู่ขั้นตอนไหนส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นการทำงานด้วยความร่วมมือกับองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะคะเรียกว่าเป็น CF Hotel อันนั้นก็จะเจาะลึกสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการโรงแรมที่เราต้องการที่จะยกระดับโรงแรมไทยเนี่ยให้มีการบริหารจัดการในทุก operation ของเขาเนี่ยให้คำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะดังนั้นเนี่ยปีนี้ค่ะททท.เองลงไปทำเรื่องของการยก destination หนึ่งขึ้นมาที่เพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างเป็น prototype ก็คือที่จังหวัดกระบี่นะคะโดยการที่ร่วมกับทางจังหวัดกระบี่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเพื่อยกระดับให้ destination อย่างกระบี่ซึ่งเขามีความพร้อมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ก็ alert มากๆเนี่ยในการที่จะยกตัวเองขึ้นมาให้เป็น carbon neutral destination อะไรเงี้ยค่ะนะคะก็จะเห็นว่าเราก็มีความพยายามในการผลักดันในหลายๆเรื่อง
ออมสินแจกรางวัลใหญ่แห่งปี ใหญ่จริง แจกจริง รางวัลเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณ กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งใบสลากและดิจิทัล โค้งสุดท้ายลุ้นรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาท พร้อมลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์ของประเทศไทยและเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด ซึ่งจะมีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
นางรัตนาอิทธิอมรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานเปิดงานประมูลหมายเลขทะเบียนรถในหมวดอักษรพิเศษ3ขอไข่ขอไข่หมวดสวยที่สุดแห่งปีภายใต้คอนเซปต์ขุมทรัพย์ล้ำค่าส่งเสริมดวงชะตาดังนั้น3ขอไข่ขอไข่ไม่ใช่แค่ป้ายทะเบียนแต่คือขุมทรัพย์แห่งพลังชีวิตผู้ที่ได้ครอบครองคือผู้ที่ได้พลังแห่งโชคลาภและความสำเร็จสำหรับรายได้จากการประมูลมียอดกว่า 27 ล้านบาท โดยจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมรวมถึงจัดทำโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนสนับสนุนค่าใช้จ่ายการศึกษาวิจัยด้านความปลอดภัยทางถนนและให้ความช่วยเหลืออุปกรณ์ผู้พิการที่ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนต่อไป
นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการเคหะแห่งชาติเป็นประธานเปิดแคมเปญพิเศษฉลองครึ่งปีทองกับการเคหะแห่งชาติ 2568 เป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ต้องการให้ประชาชนเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาที่เหมาะสมรวมถึงยังสามารถช่วยกระตุ้นภาวะเศรษฐกิจของประเทศได้โดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างวัสดุก่อสร้างและการจ้างงานในพื้นที่โดยชูสิทธิประโยชน์อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% ในปีแรกสำหรับทุกโครงการของการเคหะทั่วประเทศพร้อมส่วนลดสูงสุด 5-20% ราคาขายเริ่มต้นเพียง 250,000 บาท ถึง 390,000 บาทต่อหน่วยเท่านั้น แถมโปรโมชั่นติดตั้งมุ้งลวดและเหล็กดัดฟรีมูลค่า 10,000 บาท ถึง 15,000 บาท เฉพาะโครงการที่การเคหะแห่งชาติกำหนดทั้งนี้การเคหะแห่งชาติได้นำโครงการเคหะชุมชนที่มีอยู่เดิมทั้งบ้านเอื้ออาทรเคหะชุมชนและบริการชุมชนทั่วประเทศและที่สร้างใหม่รวม 154 โครงการกว่า 10,000 หน่วยครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วย
ว่าสมมุติถ้าเรากระตุ้นภาคอสังหานะครับให้มันมีการจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นนะครับมันก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าเราก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มนะครับเนื่องจากว่า ภาคอสังหาเนี่ยเวลามันกระตุ้นเศรษฐกิจมันเป็น multiplier effect มันไม่ใช่แค่1มันไป3ไป4ไป5ไป6นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับหลายๆส่วนก็จะทำให้เศรษฐกิจมันบูสต์มากขึ้นครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ากระบวนการมันต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างน้อยก็อาจจะไม่ได้มากมายแต่ก็มีการกระเพื่อมนะครับทำให้เศรษฐกิจมันสามารถเติบโตขึ้นได้ครับอย่าลืมนะครับ 21-30 มิถุนายนนี้นะครับขอให้ท่านเป็นคนไทยนะครับมีบัตรประชาชนก็มาสามารถจองนะครับบ้านกับการแห่งชาติได้นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณาสินเชื่อนะครับก็จะมีเรื่องของที่มาของรายได้นะครับแหล่งที่มาของเงินเดือนนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียนว่าถ้าเกิดมาทำเช่าซื้อการแห่งชาติหรือว่าธนาคารปฏิเสธมาเนี่ยเราจะเปิดกว้างนะครับเพียงแต่ขอให้ท่านมีอาชีพนะครับหรือว่ามีงานนะครับหรือว่าถ้ายังไม่มีเราจะมีส่วนช่วยนะครับในฐานะที่เราอยู่ในกระทรวงพม.นะครับในการที่จะไปดูเรื่องของสิทธิ์ต่างๆเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกกับทุกๆท่านครับ
สำหรับประชาชนที่สนใจหรือผู้มีรายได้น้อยสามารถเข้ามาขอรับคำปรึกษาและเปิดให้เข้าจองทำสัญญาในระหว่างวันที่ 21-30 มิถุนายน 2568 โดยจองขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทเท่านั้น ได้ที่สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติที่แขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิ สำนักงานเคหะนครหลวงและสำนักงานเคหะจังหวัดทั่วประเทศ ได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.รวมถึงในห้างสรรพสินค้า หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1615
สถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ร่วมกับคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สนับสนุนโดย มูลนิธิวีระภุชงค์ จังหวัดกระบี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดพิธีมอบรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 ทั้งหมด 11 รางวัล ณ ลานองค์พญาภุชงค์นาคราช องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นายอภัยประธานโครงการรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีกล่าวว่า โครงการรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีจัดขึ้นเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล คณะบุคคล หรือองค์กรที่ทำงานด้านการสนับสนุนส่งเสริม การเผยแผ่และปกป้องพระพุทธศาสนา ทำงานด้านศิลปะที่เกี่ยวข้องกับองค์พญานาค และอุทิศตนในการทำงาน โดยการถอดความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเพื่อการส่งเสริมด้านงานพระพุทธศาสนารางวัลโพธิคยานาคาธิบดีไม่ใช่เพียงแค่โล่เกียรติยศ แต่คือคำประกาศว่าแสงแห่งโพธิญาณยังส่องไกล โพธิคยานาคาธิบดีมีความหมายลึกซึ้งคือ โพธิหมายถึงปัญญาแห่งการตื่นรู้ คยาคือสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นาคาธิบดีหมายถึงผู้ยิ่งใหญ่ดุจพญานาคผู้พิทักษ์ธรรม ผู้ที่ได้รับรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี เปรียบเสมือนนาคาธิบดีแห่งยุคใหม่มิใช่แค่ผู้รู้เพียงอย่างเดียว แต่คือผู้ยืนหยัด พิทักษ์ และแบ่งปันธรรมด้วยจิตอันมั่นคง ด้านดร.สุภชัยวีระภุชงค์เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ได้กล่าวประกาศยกย่องเกียรติคุณแด่ผู้รับรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี ผู้อุทิศทุ่มเท สร้างคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา โดยคณะกรรมการรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีได้พิจารณาและมีมติเป็นเอกฉันท์ถวายและมอบรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีจำนวน 11 รางวัล 3 สาขาประกอบด้วย สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาได้แก่ 1. พระพรหมวชรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร 2. พระพรหมวชรวิมลมุนีวิเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร 3. พระธรรมวชิรโสพล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร 4. พระวิทูลวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาท ภูมิมโนรม จังหวัดมุกดาหาร 5. พระครูถาวรกิจจารักษ์ เจ้าอาวาสวัดใหญ่สูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา 6. มูลนิธิสิริวัฒนภักดี 7. นายอโศก เคซัง หวังดี้ อดีตเลขานุการเอก ฝ่ายกงสุลสถานเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย สาขาพุทธศิลป์ได้แก่ นายพนมบุตร จันทราโชติ อธิบดีกรมศิลปากร 2. นายมนเทียน ชูเสือหึง นักวิชาการ ช่างศิลป์ ทรงคุณวุฒิ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม สาขาสื่อสารมวลชนเพื่อพุทธศาสนา 1. นายประกิต หลิมสกุล คอลัมนิสต์ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เจ้าของนามปากกากิเลนประลองเชิง 2. นางสาวมยุรินทร์ ผ่องผุดพันธ์ ศิลปินนักแสดง สำหรับการจัดงานมอบรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีผ่านไปแล้ว 2 ครั้ง โดยครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ณ สวนสาธารณะ องค์พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช แก่งกระเบา ตำบลโป่งขาม อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร และครั้งที่ 2 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ณ มณฑลพิธีองค์พญาภุชงค์นาคราช จังหวัดกระบี่
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมข่าวข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจครบถ้วนรอบด้านเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบนี้ ติดตามกันได้จากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น.30 น.วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ